สวัสดีครับ e-books e-commerce email e-card สังเกตไหมครับว่ายุคนี้เป็นยุคตัวอักษร e ไม่ว่าที่ไหนก็มีตัวนี้ปรากฏนำหน้าคำหลายคำ e หมายความว่าอะไรใช้อย่างไร e นี้ย่อมาจาก electronic ซึ่งใช้ทับศัพท์ว่า electronic ส่วนใหญ่จะใช้อธิบายสิ่งที่เกี่ยวกับระบบอินเทอร์เน็ต เช่นคำว่า commerce หมายถึงการค้า e-commerce จึงหมายถึงการค้าทางอินเทอร์เน็ต mail คือจดหมายทางไปรษณีย์ ดังนั้น email ก็คือจดหมายที่คุณส่งและรับทางอินเทอร์เน็ต โอ้โห มีอีกหลายอย่างนะครับ card ก็คือการ์ดอวยพร e-card จึงเป็นการ์ดอวยพรที่คุณส่งทางอินเทอร์เน็ตได้ ปัจจุบันนี้อะไรก็ตามที่สามารถเข้าระบบอิเล็กทรอนิกส์หรืออินเทอร์เน็ตได้นั้นก็เรียกว่า e กันทั้งนั้น ไม่แน่นะครับ อีกไม่นานพวกเราจะใช้ชีวิตอย่าง e-life ก็อาจเป็นได้ คือมีแต่การเข้าระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้น อืม น่ากลัวไหมครับ